ปุ่นเดี๋ยวเบิ่งกันครับเนี่ย ปุ่น ยายไปใช้หนึ่งหนึ่ง
พูด พูด
พี่น้องก็มีเนี่ยครับปั๊บ ที่งาน
ตัว
เอ้ยสายมือมาหนีบ้าน่
นี่มา นี
นี่
เห็นแล้วเหรอ
แสบอีกอย่างหนึ่งตัวนี้น้องหนึ่ง
เฮ้ยมันปูไอ้วินเปิดใหม่ๆออกจะได้ไป
โอ้ยก่อยนะครับยายขึ้นมาพี่ พูด มามันปูอีกนะครับเป็นเหลืองๆอยู่พี่
โอ
ตัวนี้ก็ส่งกับประกวดได้แล้วหนึ่งหนึ่งเต็มจอเลยครับ
้ย โอ้ย โอ้ยมาหาแต่ของยังไง
นี่ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบามินกับหนึ่งนะครับในเสาร์ที่ไรหนึ่ง
ในเสาร์ของวันศุกร์เนาะจ้าตรงกับวันที่สิบหกจ้าเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้อากาศกระส่งแจ่มใสนะครับวันนี้ขึ้นเขานะครับผมมาผู้บกนั่นหนึ่งเนาะ
จ้า
ผู้เป็นคำบากนะครับอยู่ในตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี กลับมาลุ้นกันเบิ่งนะครับสิได้สิมานยังเนี่ยหลังจากเมื่อวานไปเอาเห็ดเผิงอีตันอยู่ป่ายางนาเนาะ
จ้ะ
กับบักไฟครับไปครับไปลุ้นกันเบิ่งครับสิมีเห็ดหยังเนี่ยมื้อนี้เนาะ
ป้าจ้า
เริ่มต้นเข้ามานะครับขึ้นมาฮอดเขานี่ก็เวลาเจ็ดโมงแปดนาทีนะครับ
พอแล้ว
ออกเดินทางมาถึงจะเวลา ตีห้ากว่าๆนะครับเห็ดหยังหนึ่ง
แดงๆขาลายจ้ะ
แดงคาลายบ่
จ้านี่ละ
งามตัวนี้ ดีครับ
นี่
มันคนไม่ค่อยมีได้อยู่นี่เนาะ
แมนอยู่บ่อยวินยางบ่
แต่ว่า ช่องตาดร้ายแห่งครับ
ยางบ่ทันหอดอยู่เด้ทางใต้น่ะ เห็นแล้วเหรอพี่น้องเพิ่นคือใหญ่แท้
สีสมมัน
แม่นพุ่นน่ะ
มาเจอว่ามีคนหลายกันตัวในห้องอยู่ในห้องมันครับ
น้องนึกว่าเพิ่นมาไต่
ทางนี้บ้าน
เห็ดผึ้งเหลืองจ้า
เพิ่งเลี้ยงมองใดอยู่ห้องหลายๆจะรอบแหลกมันได้ไปหอดอยู่นั่นนึง
จ้าเบิ่งทางนี้ไปก่อนเนาะ
ฐานเห็ดบดดินอยู่ถึงนี่ก็ ยังออกใหม่อยู่นั่นนึง
แม่นจะยังงามอยู่เนาะ
แม่ บดดินหรือว่าเพิงบดเพิงแหย่ครับ ครับ ดอกใหญ่งาม
เหลืองเหลืองจ้ะท่าน
แกงแสบได้ครับเห็ดชนิดนี้เนาะ
แม่นจ้ะ ขาเพิ่นนี่ต้องเป็นแนวนี้ได้หน่อยวินเนาะบ่แม่นเพิ่นขึ้นลาเนาะ
แม่นเป็นคนแนวนี้นะครับ จะเช็คดอกนี้
น้องนึงไปเห็นทางผลได้วิน
เห็ดนี่สิลบมาเป็นแบบหลอบใหม่ได้เห็ดทานหวายเนาะ
จ้ะ
กับเห็ดองนกครับทางนี้บ่น้องนึง
เอาตัวนี้ก่อน แต่ผู้เก็บยังหูเก็บเนาะ หูดอกข้างในคุณวิน
ถึงคุณบ่
โอ้ยเนาะ
อยู่ครับอยู่แคบแห่งนะครับมุมสูงเลยตัวนี้
เป็นหุ่น
สูงเป็นครับ อ๋อ
อ๋อพึ่งข้าวกำจ้า
เรียกว่าเพิงช็อกโกแลตนะครับนี่แหละเพิงข้าวกำ เป็นเพิงเขาชนิดหนึ่งคือกันนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
รสชาติดีครับแกงหอมแกงหวานใช่
โอ้
เพิงแดงขาลายครับ
ของสวย
ยังเห็นห่างๆอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไม่ทันพอหมูเพิ่นบ่หนึ่งหนึ่ง หรือเพิ่นเอาไปเบิดก่อน
แม่น
ดีอีก โอ้ย อาเปลิเสียบเลยครับ
สองดอกกับเพิงหนึ่งไอ้วิน
ว่าหลุดมัน
แดง
แมงกัด
แดงข้าหลายได้นี่เนาะ
แมงกัดคอเป็นแม่ อีก
นี่ตัวนี้สวยอยู่นี่
แนมหายากคือกันนะครับสำหรับผม
แต่ว่า
สีเป็น
ถ้าเฮ็ดเผิงเขาดงพระเทน
อืม
สีแดงบ่จูนที่นี่ไอ้วิน
อีก เริ่มเห็นหมูแล้วบ่หนึ่งหนึ่ง
แห้งดีแล้วไอ้วินเลยคันพอมือ
ครับ
อีก
อีกครับ
ก็เรื่อยๆอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่ขาใหญ่ ดอกน้อยเพิ่นมันโผล่ไปจากหนึ่งหนึ่ง
แม่นบ่จ๊ะ
เพราะฝนกำลังตกแห้งเมื่อวานนี้ครับ หลังจากชิมช่วงไปโดนเติบเนาะ
จ้ะ
ทางคุณบนหนึ่งหนึ่ง
อืม
เห็ดละโงกด้วยครับบาน
นั่นละโงกมันมัน เป็นเปลี่ยนเป็นดอกบานเป็นดอกจูมนี่โอ้ยวินเลย
สีสมเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นบานหลายขนาดเลยครับผมบริทายเบิ่ง
บานมันนี่หลายอีหลีเนาะ
แต่ว่าก็บ่ได้เอาคือกันนะครับปล่อยเพิ่นไว้เป็นเสือ กันบ่อีหลีหรอเพิ่นนะครับน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่ากันอยู่ไกลๆเอาอยู่ครับเดินทางมาไกลเนี่ยนี่ก็ หาคัดเฮ็ดงามๆนะครับ อ่านนี่บาน
บดดินจ้า
ดอกงามๆนี่เนาะ
จ้ะ
สายมือมานี่บาน่
นี
ต่างโจโคเลยครับแดงข้าลาย ดีอีก
แม่มาพ่นอีกจักน้อยพนะ
กลางโพนเลย
โอ้มือคนแล้ว
ใช่เนี่ยหนึ่ง
พูนยายไปพุ่นเลย
เฮ้ยนะครับดอกเห็ด
เอาไปนี่ก่อน
ปุ่นเดี๋ยวเบิ่งกันครับเนี่ย ปุ่น ยายไปใส่หนึ่ง
พุ่น พุ่น อืม เห็ดตัวนี้
เห็ดที่กันมันหนึ่ง
พุ่นอ่ะ นั่นแล้ว
ขาเพิ่น แดงขาลาย
นั่นพ่อหมูเพิ่นแล้วบ้านนี่ หมูบ่ใหญ่ก็สร้างไอ้วินคันมีเกินดอกเดียวแสดงเพิ่นเอิ้นหมูคือเก่า
มาจากที่สามในปีนี้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
พ่อพี่น้องก็มีเนี่ยครับป้าไป นับไปพุ่นเดือบาน
จ้ะ
ที่งามกันนี่
อุ้ยมึงเนี่ยคือเกิดจังสิ
ชมเพิ่นว่าเห็ดผึ้งแดงขางามอีหลีครับ
นี่นะ
รสชาติดีเลยครับนี่
ถ้าอื่นอีกปะ หนึ่งตัวหนึ่งตัว อุ้ยโอ้โอ้โอ้
เชือกหักไปเลยหนึ่งหนึ่ง
บ่ได้เลยนี่ ความงามสิหลุด นี่วินดอกหน่อยเพิ่นนี่
จูมเพิ่นหนึ่ง
ยังอีกได้พุ่น
มาเกิดน้ำค้างใหม่แนวนี้นะครับ
ดอกหน่อยตัวนี้ปล่อยเพิ่นแล้วเนาะ
ใจแล้วหนึ่ง
นี่
ไปพี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ นะครับมีดอกหน่อยเลยนี่
พี่มาเอาตัวพี่ตัวปูอยู่
แสดงว่าเพิ่นกำลังเริ่มอีกรอบเนาะ
จ้ะ
ตามแดดเลย
นี่เบิ่ง ขายเห็ดตะปูอยู่นี่
อันนี้ค่าใหญ่นะครับ
โอ้ย
ส่งเข้าประกวดโดย
นายแบบ
หนึ่งหนึ่งนะครับ
เฮ้ย นั่นน่ะ
ทางมีบาน
ตัวนี้เห็ดผึ้งแต่หรือเห็ดผึ้งหวา
เฮ็ดเพิ่งแก่
เป็นเงาดีแท้
แม่จักหน่อยก็เพิ่งกระดงทันได้บาน นะครับมาห้อง ทางลงนะครับขึ้นมาอยู่ฝั่งขวานะครับเส้นนี้
มาเบิ่งเห็ดผึ้งเหลืองมื้อนั้นหน่อยวินเนาะ
มาเบิ่งเห็ดผึ้งเหลืองมองหลายๆนะครับ
มามาเก็บเลยดีกว่าหนุ่งนึงป่ะ
แสดงว่ามองนี้ก็ออก สุดก่อนเห็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่เปื่อยได้น้องหนึ่ง
จ้า อืม นี่ละเห็ดแสบไปวินเลย อุ้ยนี่วิน
เพิ่งขาไก่เพิ่งไว้นะครับ
ผึ้งหวาย
เป็นหมูเป็นกอเลย
พี่ตั้งพี่อีก
พี่น้องก็เห็นแน่เลยครับขี่รถเสียเลย
สิเมื่อแล้วที่นี่
เพิ่นมานอนเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ ตัวนี้ก็รสชาติขมสำหวายนะครับบอกอีกทีหนึ่ง
ตัวนี้บ่ได้
นะครับ บาน
อืมตัวนี้พึ่งข้าวสวยๆจ้ะนี่ นี่อู้ยพี่แน่
เพิ่งเหลือง
น่า
ครับ
อีก พี่วิน
ได้แล้วหนึ่ง
พี่
เห็นเห็ดแตกปุเลย นี่บาน
ขมิ้นจ้า
นี่คือแกงแสบคือกันกับเพิ่งขมิ้นใหญ่เนาะ
จ้ะ
ทางนี้บาน บดดิน
เห็ดบดดิน
เพิ่งแหน่นะครับ
คงกระพันคักเนาะ
ดอกยังงามอยู่เลยนี่เนาะ
แม่น
อ่อนโดนเนี่ยครับ
นี่วิน
มาเอาดอกก้อนใหญ่ๆเหมือนกันนะครับพี่ข้างในพี่นิดนึง
งามสวยๆจ้ะ
เป็นดอกนะครับ
นี่ก็นันดอกหน่อยเพิ่น
นี่ครับ
สิเดียวกลัวนี่แล้วส่งเขาประกวดได้วินเลย
<laughs> ประกวดหลายชนิดหรือเปล่า
อุ้ย
ประกวดชนิดที่สองนะครับจากผึ้งแดงขาลายแล้วก็มา บดดินนี่แล้วนะนี่เรื่องหนึ่งดอกหนึ่ง
เดี๋ยว มันที่ดอกนึงอยู่ข้างไอ้วินนะ
วันนี้ลองเอาตากแห้งเบิ่งไว้นะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ ตัวนี้คือสีเป็นต้นอันเถอะ นั่นน่ะ โอ
ตัวนี้ก็ส่งกับประกวดได้แล้วน้องหนึ่ง
้ ย โอ้ยคือสูงเขาหลายเถอะเนาะ
เห็นนะ
นี่รถหับไปบ้าง
<laughs>
พุ่นน่ะ
ตัดดินออกยังสียาวนี่ก็ได้ค่า
โอ้ยพุ่นน่ะ
นะครับ
เอาเอาเรื่อยๆไหลวินบาด
ตากแห้ง
มาพอมองเพิ่นแล้วเนาะ
ตากแห้งไว้นี่สิเป็นคือเห็ดหอมเลยนะน้องหนึ่งเนาะเพราะว่าดอก
พี่วิน
ลักษณะดอกเพิ่นเห็นบ่ครับนี่ คือเห็ดหอมแห้งดอกทั้งขวามือนี่น้องหนึ่งหยิบนี่ เป็นแห้งคือแห้ง เห็ดหอม
เป็นหม
ได้ไปเลยบางูนี้
เป็นหมูเด้อจ้าบาทนี้
ดอกนี้ตันดีแห้ง
เฮ้ย พี่
อันนี้ก็นี่ก็ งามนะครับ
อุ้ย เอาก้อนนี้แหละเอาก้อนทั้งผุนก้อนนี้วินจะมาเอาก้อนทั้งพี่ เอาก้อนไตใหม่ก่อนอืมละ อุ้ยขา
หนุ่มกอไม่มัน
ใช่ละไอ้วิน
ระวังหมดนี่หนึ่ง
ตัวนี้เป็นอันนี้เอาด้วย
เบิ่งไกลๆนำนะครับทองเพิ่นเห็นไหมครับ สามสิบกีบเลย
ให้พี่อีก
หนุบหนึบสไตล์เห็ดเผิงครับขากรอบๆขายาวแห้งครับ
ที่เอากอบอบอเลยพาไปเอาคอนโดได้วินบัตรเนี่ย
เห็ดบดดินนี่มัน
แม่นแบบคอนโดเลยได้วิน
อืมเต็มจอเลยครับคันเอาเข้าไก่ ถอยออกไก่แห้งก็แนมบ่เห็นเลยครับ
เอ้ย ครับเนี่ย
ตัวใหญ่ครับเนาะ เป็นไงละเห็ดเฮา
คอนี่
ใช่แล้วเพิ่งแดงขาลายเฮา
อยู่ไต่ไปแล้วไอ้วินเลย
อ่ะจังเบิ่งนะครับบัด สิลงเมื่อเพิ่นยังใส่น้ำนึงเอาออกมาให้เบิ่งเนาะ
จ้า มันมาทางนี้
คัมแบ็กอีกแล้วได้ครับรอบสอง
เพิ่งหวายจ้า
ครับ แต่ละดอกนี่ค้ำแก้มปุ่งเลยนะน้องนึง
โอ้ย
นี่ดอกรุ่น
ยำบดีบ่ได้เนี่ยนี่ไอ้วิน
สามสี่ดอกนี่ครับ <laughs> จะเอาเบิด
หา
จะเอาเบิดนี่บ่ล้มเลยครับ <laughs> ปากบ่สุด
นี่
ได้อีกนี่ ครับผ่านตัวดีกัน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง
นี่ดิ
อ่ะ ค่าเกลือค่าใบใหม่ไปแล้วครับบ้าน
เอาดอกขึ้นไปได้พี่มาเอาดอกไหนพี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ถ้าพี่อีกพี่
เห็ดผ่านโตอีกแต่ว่าหาง่ายกว่าเพิ่งอีตันเมื่อวานนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นวินง่ายกว่าหลายหนึ่งนี่
เพิ่งอีตันเมื่อวานอยู่
มันได้ดอกหนึ่งนี่
เอาจนหวานะครับ
จักดอกหนึ่ง
นี่เป็นกระจอนขาเป็นไว้แต่ใบใหม่นะครับ เป็นแม่นนี่
ว่ามันยองอย่างเลยวิน
เบิ่งขาครับพุ่นนะ
นี่น้ำเล็บแมวอยู่ไกลๆนึงนี่
ครับ
ดอกหน่อยเพิ่นก็มีอยู่เลยวิน
เป็น
อืม
เกิดไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
อ๋อฐานของแสบอีกอย่างหนึ่งตัวนี้น้องหนึ่ง
โอ้ยมันปูไอ้วิน
มันปูใหญ่นะครับ
งามเนาะ
ผัดมันหอยผัดสิกุ้งนิ้ว
ตัวนี้ใบไม้ปลูกขึ้นไว้
ทางเมืองนอกนี่เพิ่นว่าแพงแห่งนี้นี่นางหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ดอกน้อยครับ เนียนเลยครับ ส่วนมากนี่สีน้ำห่มกระบากคือกันนั่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ห่มบากบ้านเฮาเอิ้นนี่แหละครับ
นี่วิน
ภาษากลางมันก็กระบาก เหลืองๆเกิดน้ำกันเลยครับ
ไอ้วิน
เพิงเหลืองดอกนี้ส่งเข้าประกวดได้อีกแล้วนะครับ ขาเพิ่นนั้นบ่แม่นเป็นลาเด้ครับเพิ่นตั้งเป็นแนวนี่เพิงเหลืองเนาะ
แม่นจ้ะอุ้ยดอกนี่หนาตึบ
นะ มาเอาเห็ดมันปูอีก
เอ๊ะ
เกิดน้ำกันอยู่เห็นบ่
น้องหนึ่งเห็นอยู่หลุมผลมันปู
เพิ่นอีกหนึ่งนะ
เพิ่นน่ะเพิ่นปูแล้ววินมาเอาตัวผีงามๆสิ
มา หาเลือกเอาคือกันนะครับ
ถ้าร้ายก็เลือกได้วิน มามาเอาอีก
พี่ย้ายมาทางพี่เจ้าหนึ่ง
ถ้าพี่ก็ทั้งพี่ก็มี
ถ้าแนวนี้เห็นง่ายนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ดอกคือดอกฟักทองนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ได้อีกซื้อหนึ่งเพิ่นเอื้อนเฮ็ดดอกบุอือได้เนี่ยวิน
นี่ ย้ายเลยบาน
นะ
นักเรียนเข้าแถว
มึงที่ราคาเพิ่นนี่
หลวงพี่เตรียมรับบิณฑบาต
บ่น่ะ ห่วย
<laughs> สีหลวงพี่กันได้หนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้แหละพี่ มาข้างบนเลย
ขาเพิ่นนี่ตันดีแห้งนั่นหนึ่ง
บ่ได้ แม่นจ้ะ
มาเลือกเอาดอกงามๆเพิ่น
ตัวนี้ก็ถือใบไม้ปิดไว้
ไปถึงถึงเพิ่นว่า
คนดิ
สำหรับท่านใดที่ <laughs> ยังอะไรหนึ่งหล่นกระตา
เอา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 ไอ้วิน ใจเย็นๆใจเย็นๆ
กำลังจะว่า สำหรับท่านใดที่กินเนื้อบริโภคเนื้อนะครับผมนี่เอาไปผัดกับ น้ำมันเนื้อนี่นะครับเนื้องัวนี่สุดยอดเลยนะครับ
นั่นอีกจุ่มนึง
เห็นไหมครับประเทศนอกเพิ่นเอาไปเฮ็ดผัดใส่กับน้ำมันสเต็กนะครับ เดี๋ยวหนึ่ง
ตัวนี้เฮ็ดโคกเฮ็ดสาผู้มันกินเพิ่นก็กินอยู่ได้
นี่นะครับ เห็ดคาเพิ่นก็เอิ้นเนาะ
แต่ว่าน้องนึงบ่ทน
นี่ลักษณะเพิ่นนะครับนี่ กินได้คือกันนะครับนี่ เจ้าเพิ่นสีขึ้นแน่จักหน่อยบ่จักครับ
อุ้ยพี่มันปูเป็นเลี้ยงๆอยู่พี่โบ้ย
ไปเอามันปูเพิ่นนะครับแนวราคาดีแล้วก็แซ่บครับนี่นะครับย้ายขึ้นมาพี่ พูด เป็นซอๆอยู่นะครับพุ่นนะ ตัวนี้ขาบ่ยาวปานใดบ่น้อง
นี่จะข้าพ่อยากตัวหันปันใด
แต่ว่าเนียนอยู่เนาะ
นี่ เนี่ยยาวอยู่ แต่เรียกว่าหมองหันหมองเพิ่นเหียน
แต่ว่าถ้าผัดใส่กับเห็ดเผิงนี่เพิ่นเห็ดเผิงนี่สิเละบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยเฮ็ดเผิงแล้วสิเละอยู่เพิ่นบ่เละได้นี่
ตัวนี้แข็งนี่นี่เนาะ
อืม
เห็ดบดดินกับคันผัดนั่นก็สิบ่แซ่บคือแกงเนาะน้องหนึ่ง
เป็นบ่ได้ จ้ะ
หรือท่านบางท่าน
แซ่บคือกันบ่จ้ะไอ้วินเพิ่นเอาไปต้มจืดก็มีเด้
แม่นบ่ นี่ก็เหลืองคือกันครับ
ผึ่งเหลืองเนาะ
ตัวนี้มันเพิ่งเข่าบ่
นี่เด้นี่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 
ใช่แล้วนี่
ส่วนเขาหัวหยองนี่
เก็บอยู่หัวห้องเป็นดอกหนึ่งหันเนาะ กับเห็ดผึ้งเหลืองนี่เดี๋ยวหนึ่ง
เห็ดผึ้งข้ามเลยวินตัว
ฮะ
ตัวนี้เห็ดผึ้งข้าม
หรือว่าแดงคาตันมา
เชียวเห็ดผึ้งแดงที่ละนี่ไอ้วิน
นะครับมันเอาเห็ดผึ้ง ถามแล้วก็ มามันปูอีกนะครับเป็นเหลืองๆอยู่พี่
เปิดใหม่ๆออกจะได้จะเป็นจังซี่เนาะ
สีสดใสแห่งครับ ดันใบใหม่ขึ้นมา แม่กินแน่กับปานนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
เนี่ยนี่ต้องเห็นง่ายแห่งครับ นี่นึงนึงมีใจเห็นบ่นี่
ใช่
ปานยังบ่เห็นอีกเท่านึงนึงจูมงาม ครับ เหลืองๆไปเลย
กระตาว่างไว้เรียบร้อยเลยบ่ไป
หมูใหญ่เนาะ
อุ้ย
เปื่อยทิ่มนั้นบริวารเท่านึงนึง
แม่นจ้ะ
ตาใหญ่เฮาก็สิคือแล้วตัวนี้
ตาหน่อยว่างไรวิน
แม่นเบิดเลยครับพุ่นนะ ต้องบ่มียางนะครับบอกอีกเช่นนึงนะน้องนึงเนาะ
แม่นจะเลือกเอาตัวเพิ่นเอาได้วิน
หาเลือกเอาเด้อบัดน้องนึง
ตัวนี้ได้อยู่นี่
เป็นจุ่มบ่แม่นดอกไม้ครับ ดอกแข็งๆเพิ่นขากรอบๆ
อุ้ยบ่ได้เพิ่นเอาตัวพุ่น
ทางใด
นี่เด้ ขาเพิ่นพุ่น
นี่เก็บบ่ทันเหลืออยู่ว่าตรงนึงหมู่นะ
โอ้ยดินเลย
เห็ดมันปู
เม็ดมันปูจนเต็มตาเลยเด้อนี่
แยกกันหานะครับไปไปเอาเห็ดบดดินเห็นบ่
นี่ละเมนูมื้อแลงนี่
เดี๋ยวเห็ดทางใต้จังให้น้องนึงเอาขึ้นมาให้เบิ่งใหม่อีกนะครับ แต่เห็ดมันปูนี่ก็พอแห้งนะ นี่น้ำผมมีผีตาหนึ่งนะครับพี่
อืม
เต็มตาอยู่พี่นะครับ คักขนาด เห็นแล้วบ่บัน
ว้ายเอาเห็ดมันปูอยู่
เป็นเหลืองๆเลย พุ่น ถ่ายเพื่อพี่น้องเบิ่งนำเลยนะครับ
โอ้ยขาขา
เห็ดมันจะใช้บ่จ้าแล้ว
เห็ดเห็ดน้องนึงเก็บ แต่ว่าเลือกเอาน้ำเนาะ
เห็ดบดดินอยู่เทิงเพิ่นเด้อ
จ้ะอุ้ยมาหาแต่ของใหญ่ๆพูดโอ้โหทึกดอกไอ้บิดบุ้ย พุ่นน่ะ
เลือกเอาเรื่องหนึ่งเพิ่นอาจจะมีแต่หล่อพม่าสุดก่อนเพิ่นนี่
โอ้ ย
ได้บ่ซุมนี้
เอาแต่ อุ้ยได้บางทีละ นั่น
งามอยู่เนาะ
อุ้ยงามอยู่นี่ ดอกหนึ่งนี่
พี่แดงนี่
เอ้า
บ่เห็นบ่หัน
บ่เห็นเห็น
<laughs> มาสุดท้ายเฮ็ดอีตัน้อีกแล้วเมื่อวาน
เฮ ย เห็นน่ะ
เจอหนึ่งหนึ่งจัดไปดอกหนึ่งครับเมื่อวาน ทางนี้บ้าน
พึ่งข้าวน้อยจ้ะ
เขาค้าขาวนะครับ นะครับหนึ่งหนึ่งก็หาไปเรื่อยๆ ผมก็ย่างน้ำกลนไปเรื่อยๆนะครับ แยกกันไปนำหอดทางจอดรถพุ่นละ เฮ็ด พออีกวันหนึ่ง กันพอก็แนวนี่แหล้วนะครับเอิ้นกัน เพิ่งแดงนี่ กับเฮ็ดละโงกนี่สิเห็นแน่แต่โซนแหลกเพิ่นทั้งคำประฟ้าพุ่นนั่นหนึ่ง
โอ้ยบินมาเบิ่ง
มาโซนทางนี้
จะดอกยังงับแท้มื้อนี้
นี่จะบดดินกับมันปูครับส่วนมาก
อยากก็เอาอยู่เพิ่นแข็งดี
กับเฮ็ดเพิ่งเหลืองเนาะหนึ่งหนึ่งเห็นแน่
แม่นจ้ะ
ทางนี้ครับ ตัวนี้บดดิน นี่ครับ ตัวนี้งามเพอร์เฟกต์แฮงครับ ตัดดินออกเยอะๆทางพอดีวันหนึ่ง น้ำทางยางไปหารถไปแล้วนะครับ ทางปลาลางสิเริ่มว่ายไปเนี่ยแล้วบดดินนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ถึงๆนี่ก็เห็นเรื่อยๆว่ายก็มีได้ครับนี่เห็นบ่นี่
แม่นเสือเพิ่นเนาะ
แต่สุดก่อนมาหาบ่เห็นนะครับเพอเป็น ดงค่อนข้างหกเนี่ยนะครับเนี่ยนี่แหละครับนี่ ก็หาเล่งน้ำกกบากเลยบางทีเป็นแปลนนะครับ น้ำดงบากสำหรับท่านใดที่บ่เคยมาก็
เดวิน
ให้พ่อแม่พี่น้องพามานำนะครับ ผู้ที่หูป่าแต่ว่าอันนี้ก็ยังมีดอกน้อยอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่งแดงก็เห็นดอกน้อยอยู่เลยครับ
จะเกิดแนวใดดอก เกิดตัวบ่
บ่ดอกนะ
ได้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  บ่ได้จังไดอยู่นี่
เรื่องนี้แหละครับต้มเส้นมาม่า ผมมักแห้ง <laughs> โอ้ยก่อน ตัวนี้มันปูใหญ่ครับ
อุ้ย
นี่นี่ นี่
เข้าไปอีก
มันปูใหญ่ป่าเมืองไทยครับ
บัดนี้สิไปเอาเห็ดผึ้งเหลืองเลยวินบาดนี้
เกิดน้ำกันเลยวันหนึ่ง
แม่น
นี่บ่น้องหนึ่งผึ้งเหลือง
อืม นี่ละนี่ละของแซ่บเด้นี่
สีเหลืองก็มี
อืม ตัวนี้บ่ได้
บ่ได้ปล่อยเป็นไว้หนึ่ง อ่ะนะครับมาหอดทางออกทางลงพอดีนะครับ เป็นแล้วครับทางลง เส้นไปทางอันนี้ก็สิแม่นอยู่นะครับนี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดลูกศรไว้อยู่ครับ <laughs> พากันมาจังนะครับนี่ ลงไปนี่ก็สิพ่อกอเตยนะครับก็สิแม่นทางลงเลยแหละครับบาน เอาละครับบานพาไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนึ่งกันเลยนะครับ นี่แหละครับเนาะสภาพป่าถ่ายถ่ายคลิปภาพเบิ่งมองเบิ่งไม้นะครับ ขึ้นมาเส้นแยกออกจากทางไปผู้บกนะครับ เส้นมาทางพับปืนแตกไปแล้วนะครับผม หนึ่งก็มานั่งถ่ายอยู่ข้างทางออกมาดงนี้แหละครับหาเห็ดบางหัน ดงนี้ก็จะมีมันปูครับบดดินเนาะหนึ่งหนึ่งหลายครับเพิ่งเหลืองเนาะ
ผึ้งแดงบ่เห็นพ่อดอกเนาะไอ้วินมานี่เนาะ
แม่นเพิ่งแดงก็อยู่ทางค่ำฟ้าฟ้าคือว่าแล้วนะครับเป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
อุ้ยมันก็ยังความโค้งความหมานเนาะไอ้วินเนาะหาง่ายก็ต้องลุมอีกเด้ไอ้วิน <laughs> อยู่เรื่องนี้เนาะ
แม่นนะครับพุ่นนะ
แต่ว่าก็เป็นเห็ดหลากหลายชนิดเป็นเห็ดบดดินเห็ดละโงกผึ้งแดงขาลายเนาะแล้วก็เห็ดมันปูเนาะ
นี่นะครับ แห่งขาลายก็ ออกบ่เบิดสุหมเนาะน้องหนึ่งแต่ว่าก็
แม่นจ้ะ
จะยังมีดอกงามส่วนมากก็ดอกงามแล้วน้องหนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ส่วนแต่ว่าเห็ดบดดินนี่ก็มีดอกเปื่อยดอกเถาไปเนี่ยอะไรก็ดอกงามก็มีครับ
คันสิว่าเบิดก็ยังมีดอกหน่อยอยู่เนาะ
แม่นเห็ดละโงกนี่ก็ได้สามตูมบ่น้องหนึ่ง
จ้ะ
ละโงกสีสมนะครับ นี่เห็ดมันปูนี่เก็บได้เป็นตาเลยนะครับทั้งใต้ก็เป็น
ทางใต้บดดินบ่หลายเนาะ
บดดินน้ำแน่ครับปลาปลาย
แต่ว่ามันปูนี่หลายเติบอยู่จ้ะ
ก็ถือว่าก็ยังไข่ก็รอน้ำทางบ้านอยู่น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
คือเมื่อวานนี่ก็จนได้ไปสองไม้ครับส่วนสองตาดนั่นก็ ผู้พี่น้องผู้เพิ่นหมานก็สิมีแล้วนะครับแต่ส่วนมากสวนกันไปมื้อเช้าเพียงใดหนึ่งหนึ่งเพิ่นลงเมื่อ
เพิ่นลงมาตาเป่าได้จ้ะ
<laughs> คนหลายแห่งเพิ่นว่านะครับ
แม่นจ้ะ
ก็บ่เป็นหยังครับมือใหม่มาจอบบ่อีกน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะสู้ๆจ้ะ เอาละนั่นจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินกับพาพี่น้องขึ้นภูเนาะจ้ะขึ้นภูทั้งบ้านคำบากมื้อนี้ก็มานอยู่เนาะจ้ะเนาะได้สองตาเฮาอยู่จ้ะเต็มๆพูนๆเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดในวันนี้นะครับ วันศุกร์ที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ ผ่านไปได้ดีนะครับผม แถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับพูนสองกระตาเลยนะครับมื้อนี้เป็นเห็ดตามที่น้องหนึ่งบอกไปนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมือหมานของไผหลายคนนะครับทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับ ให้โชคดีโชคหมานทุกท่านนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัย ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ